โอเคสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราอยู่กับนิโก้นะครับนิโก้1:10ที่เป็น six wheel นะฮะ คือตัวนี้เนี่ยผมได้มาสภาพโหมันวินเทจสุดๆ เก่าฝุ่นเก่าสภาพ รีโมทเนี่ยผมใส่แล้วนะ เปิดติดนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้เปิดให้ลองให้ดูเพราะว่าคันนี้วิ่งไม่ได้นะครับ คือใส่แบตไปแล้ว แต่รถมันไม่วิ่งนะครับ แต่มันเลี้ยวได้นะ เปิดเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ แต่ได้แบบเอื่อยๆนะ แต่ได้นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยล้อหน้านั้นจะมีความแข็งๆหน่อยเหมือนเป็นพลาสติกเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะยางมันหมดสภาพหรือว่าเป็นแบบนี้ ใครรู้พิมพ์มาบอกด้วยนะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยจะเป็นล้อลมนะครับ ก็กดแล้วแฟบๆได้ ล้อหลังยังโอเคอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ diff นะครับ ไม่ได้เป็น Spoon ก็เป็นมีความหนืดๆอยู่บ้างนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้นะ คือตามภาษารถวินเทจเนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอเนี่ย แบตก้อนกลมซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แบตเขาเรียกไซส์ C นะครับ 4อันนี้ใช้ 4 ก้อน แล้วก็แยกนะ ตรงนี้ใช้อีก 4 ก้อนเป็น 2A 2A 4 ก้อนจะทำหน้าที่คือควบคุมการเลี้ยว แล้วก็เปิดวงจรรีเลย์ของตัวมอเตอร์ควบคุมเดินหน้าถอยหลังนะครับ ส่วน 4 ก้อนตรงนี้ก็จะใช้การเดินหน้าถอยหลังที่มอเตอร์นะครับ รวมแล้วใช้ 8 ก้อน 2 ไซส์ ซึ่งใส่แล้วนะครับ เลี้ยวได้แต่เดินหน้าถอยหลังไม่ทำงาน แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ผมดูแค่เบื้องต้นนะ ผมยังไม่มีเวลารื้อเลยนะครับ พลาสติกภายนอกตรงนี้เป็น body เนี่ยจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนิ่มนะ เป็น body แข็ง เสาอากาศของตัวรถยังเป็นเสาเหล็กอยู่เลยนะครับ ก็จะมีความวินเทจมากๆนะครับ แต่ว่ามันวิ่งไม่ได้นะ เป็นความน่าเสียดายมาก แล้วก็ชิ้นหลังหักไปนะครับ ไม่มีมา น่าเสียดาย ถ้ามันมีมันก็จะครบถ้วนมันก็จะสวยสมบูรณ์ไง แต่ถ้าไม่มีมันก็จะดูแปลกๆหน่อย ถามว่าซีเรียสไหม ถ้าผมเอาไปเล่นเองผมไม่ซีเรียสหรอก เพราะเดี๋ยวผมก็เอาปีก wing ของรถรุ่นปัจจุบันมาใส่ ทำสะอาดล้างเคลือบสีใหม่นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าแผงมันใช้งานได้นะ ผมก็คงจะเอาลิโพอ่ะมาต่อตรงนี้เลย1ก้อน แล้วเอา 2A ไว้ตรงนี้อีก1ก้อน แค่นี้ก็วิ่งได้แล้ว แต่เผอิญว่าแผงวงจรมันน่าจะเสียนะ เพราะว่ามันเปิดไม่ติด ในส่วนของเดินหน้าถอยหลังอะนะ แต่เลี้ยวอะใช้ได้นะครับ อย่างที่บอกไป แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นปัญหาเพราะว่าล้อมันเป็นเหมือนพลาสติกอะมันกดไม่ลง หรือว่ายางมันหมดสภาพจนแข็งเป็นพลาสติกก็ไม่รู้ ทีนี้เนี่ย ตัวล้อเนี่ยนะครับ คือเท่าที่เห็นนะ มันสามารถจะเปลี่ยน ยางได้นะเท่าที่ดู แต่ว่ายางมันไม่น่าจะหาสเปคได้มั้ง คือล้อเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นปัญหาสุดๆ ช่วงล่างเป็นแบบคันแข็งนะครับไม่มีโช้คไม่มีสปริง คือแบบเป็นแข็งๆทุ่นๆเลยดุ้นๆมาเลยนะครับกดแล้ว ยุบไหมเนี่ย กดแล้วก็มีการยุบอยู่หน่อยๆนะผมไม่แน่ใจว่ามันยุบจากสปริงข้างในหรือว่า ยุบจากพลาสติกของมันเองนะ คือยังไม่ได้รื้อนะครับอันนี้ดูแค่คร่าวๆเบื้องต้นมาแต่อย่างที่บอกว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยับเยินพอสมควรนะครับ กับราคาที่ได้มาก็สมเหตุสมผลอยู่ราคาหลักร้อยนะครับก็สมเหตุสมผลอยู่ เดี๋ยวก็คงต้องดูว่ามันจะไปต่อได้ไหม ตรงส่วนนี้ด้านหลังมีชุดสับเกียร์ด้วย เป็นแบบโลเป็นแบบไฮนะ อันนี้น่าจะเป็นโล นี่น่าจะเป็นไฮไฮมันจะหมุนง่ายหน่อย โลมันจะหนืดๆหน่อย ตรงนี้น่าจะโล ฝั่งนี้น่าจะไฮ ไฮมันจะหนืดน้อยนะครับโลมันจะหนืดเยอะหน่อย รู้สึกว่า C Hub ชุดเลี้ยวอ๋อไม่ใช่ upright น่าจะเป็นเหล็กหล่อนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนอลูมิเนียมเหล็กหล่อ ข้างใน มีอะไรอีก ชิ้นส่วนที่แตกก็มีเยอะเหมือนกันอย่างตรงเนี้ยด้านหน้าก็มีแตกไปนะครับ นี่ตรงนี้แตกไปหน่อย แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการเล่นนะ ปัญหาตอนนี้ก็คือชุดไฟมันไม่ทำงานเนี่ยปัญหาหลักเลยนะครับ ไม่รู้ว่ายังไง คือแบบ ว่าจะไม่ลองเอาสักหน่อย รีโมทใช้ถ่าน6ก้อนนะครับ ซึ่ง สมัยก่อนก็น่าจะใช้ประมาณนี้แหละ6ก้อนมากสุดก็8ก้อนนะ หรือบางทีก็อาจจะใช้เป็นก่อนถ่านก้อนสี่เหลี่ยม รีโมทเนี่ยเปิดติดแน่นอนนะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราใช้ถ่าน4ก้อน AA เนี่ย เปิดระบบได้นะ เห็นไหมครับ เลี้ยวเขาใช้งานได้นะ อย่างที่บอกไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้ได้ เนี่ยตัวควบคุมตัว เหมือนตัว เกียร์เหรอหรือตัว มอเตอร์สั่งการ อะไรอย่างบางอย่างเนี่ยเหมือนรีเลย์มั้งหรืออะไรเงี้ยมัน ทำงานอยู่นะแต่รถอ่ะมันจะวิ่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองต่อแบตดีกว่า ต่อแบตก็ มันจะมี สะพานไฟอยู่ด้านนู้นนะครับเราตัดสะพานไฟออกเราจะคีบที่ขั้ว บวกกับลบของวงจรนะ นี่ขั้วลบ นี่ขั้วบวก เฮ้ยติดว่ะ เฮ้ยติดว่ะเมื่อคืนผมลองมันไม่ติดเรื่องของเรื่องผมก็เลยคิดว่ามันใช้ไม่ได้ เฮ้ยติดว่ะ เดี๋ยว เออติดว่ะนี่อันนี้เป็น speed เริ่มต้น แล้วก็นี่เร่ง สามารถที่จะเร่งตามมือได้นะครับ แต่ว่าเร่งมันจะแบบหยาบหน่อยคือแตะแบบ ประมาณครึ่งก้านอ่ะมันเลื่อนขึ้นไปครึ่งก้านเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ เกียร์หนึ่งนะพอเราดันขึ้นไปอีกน้อยหน่อยก็จะเป็นความเร็วสูงสุดละ แรงมันจะแบบแค่1กับ2อะไรเงี้ยความละเอียดมันไม่ได้ขึ้นแบบ1 2 3 4 5ขึ้นไปนะมันจะเลนส์แบบกว้างๆหน่อย แล้วก็เวลาเราคุมบังคับเลี้ยวบางทีบางจังหวะนะ เดินหน้าถอยหลังมันทำงานเองด้วยนะแต่นิดๆนะไม่ได้เยอะ แต่มีอาการอยู่ เกียร์ยังใช้งานได้นะครับ อุ้ย ขี้ฝุ่นออกมาเป็นก้อนๆเลยอะออกมาจากในเนี้ย อาจจะเป็นเพราะฝุ่นมันเยอะหรือเปล่ามันเลยแบบทีแรกที่ลองเทสดูแล้วมันไม่ทำงาน อันนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่เลียวสุดๆเลยนะ ทีแรกคิดเลยว่าใช้งานไม่ได้เพราะว่าเมื่อคืนก่อน น่าจะเมื่อคืนก่อนนะ หรือ2 วันก่อนเนี่ยผมลองใส่แบตแล้วมันไม่ทำงานนะครับ อันนี้ทำงานเฉยเลย โหแต่แบบขี้ฝุ่นเยอะมากเลยเป็นก้อนเลยเนี่ย ออกมาจากนี้เนี้ยตรงช่วงข้างในล้อตรงเนี้ย อ่ะสรุปว่าอ๋อเล่นได้นะครับว่าเล่นได้นะ ดี อันนี้อาจจะแค่แบบอัปเกรดนิดๆหน่อยๆทำความสะอาดไล่เลื่อนนิดหน่อย ก็น่าจะเอาไปเล่นได้แล้วนะครับต่อปีกวิงหลังให้มันแบบครบๆเสาอากาศตัวนี้ก็ อาจจะใช้เป็นเปลี่ยนจากเสาเหล็กนะครับเสาเหล็ก เปลี่ยนจากเสาเหล็กนะครับอาจจะเป็นเสา ทองแดงเสานิ่ม ที่เป็นตัวใส่ไฟแล้วก็ใส่ปลอกหุ้มนะครับอันนั้นก็ดูดีกว่า อาจจะนะเป็นแนวทางนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะนั่งทำได้เมื่อไหร่เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มีเวลา แต่ว่า มือดำเลยครับฝุ่นบาน โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะราวๆประมาณนี้นะครับให้ได้ดูกันกับรถวินเทจสไตล์วินเทจเก่ามากๆนะครับของนิโก้นะ1:10 Six Wheel ต้องบอกว่า Six Wheel เนี่ยทำกันหลายค่ายนะ ดังๆแล้วก็จะมีทามิยานะครับ มี โทมี่นะครับมีนิโก้ฮะ เคียวโช มารุอิผมไม่แน่ใจนะผมยังไม่เคยเห็นผมไม่ชัวร์แต่ที่ผมจำได้ชัวร์ๆมีประมาณนี้ 3-4 ยี่ห้อเนี่ยที่เอาแบบ เอามาทำเป็น six wheel นะครับแล้วก็เป็นมีทั้งแบบเป็นรถบังคับด้วยแล้วก็เป็นแบบ โมเดลด้วยนะครับเพราะในยุคนั้นอะ six wheel มันว้าวมาก ไม่ค่อยมี ไม่มีค่ายรถ F1 ค่ายไหนทำรถ six wheel ออกมานะครับ แล้วก็มันจะไปประจวบเหมาะกับการ์ตูนเรื่องนึงนะครับที่ใช้ชื่อว่าอาซึระดะนะครับ เขาก็จะใช้ต้นแบบเนี่ยรถมันจะออกมาเป็นแบบ six wheel นะล้อหน้า4ล้อล้อหลัง2ล้ออย่างเงี้ยครับ body ก็จะมีความล้ำๆอวกาศหน่อย ถ้ามีโอกาสก็อาจจะหา body นั้นมาครอบแทนนะ ก็จะมีความว้าว เพราะทรงเขาสวยมากนะครับ แต่ว่าผมไม่มีให้ดูนะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เท่านี้ครับผม ถ้าใครเคยเล่น พอมีข้อมูลเอามาพิมพ์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ลองให้ดูเป็นแบบข้อมูลนะ ให้ดูว่ามันมีรถแบบแนวทางนี้ออกมาในช่วงเวลาหนึ่งของเขานะครับ แล้วก็ ทีนี้ผมจะแนะนำว่าถ้าเราได้รถตัวนี้มานะครับ ก็อาจจะต้องมาดูเรื่องของล้อยางนี่คือปัจจัยหลักเลยนะครับ ถ้าล้อยางมันไม่โอเคเนี่ย จะต้องหาเปลี่ยนให้ได้ก่อนนะครับ ล้อยางหลังอาจจะไปเทียบกับพวกล้อของรถ RC ที่เป็นยางโฟม ล้อหน้าเนี่ย มันเล็กนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปเทียบกับล้ออะไรได้บ้างนะ อันนี้อาจจะต้องแบบขอเอาไว้ก่อนนะ ยังไม่มีข้อมูลจะให้นะครับ แล้วก็ ส่วนแผงวงจรตอนนี้มันยังใช้งานได้ แล้วก็คงกับเหมือนกับคันอื่นๆนะครับ ถ้าเอาไปใช้ลิโพแล้วมันพังก็ยกแผงเก่าออกใส่แผงใหม่ เพราะว่าระบบตัว Six Wheel ตัวนี้จริงๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เขาแค่เอาลิงก์ตัวด้านหน้าเนี่ยล้อคู่4ล้อเนี่ย2คู่เนี้ยมันใช้คันชักตัวเดียวกันร่วมกันในการทำงาน ฉะนั้นเราก็ใช้คันชักตัวนั้นต่อเข้ากับ servo เพื่อทำให้เป็นระบบ RC ปัจจุบันได้เลยนะครับ ใส่ brushless ก็มอเตอร์ 540 ของ brushless ใส่ไปเลยนะครับ ก็ทำได้เลยไม่มีความยุ่งยากอะไร อาจจะมีแค่เราจะต้องดึงเอา pinion ที่มอเตอร์เดิมออกมา เพราะว่าเราต้องการใช้ตัวเกียร์เดิมของตัวรถนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คร่าวๆ ก็ถ้าใครมีอะไรก็ลองนำเสนอได้นะ โอเคครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไงก็เดี๋ยว จะพยายามหารถวินเทจรถแปลกๆอะไรเงี้ยมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับเผื่อใครมีก็เอามาคุยกันแชร์กันว่าเอามาเคยเล่นแล้วเป็นยังไงปัจจุบันยังเล่นอยู่ไหม หรือมีแนวทางจะแต่งยังไงนะครับเผื่อเพื่อนๆคนอื่นที่เข้ามาดูก็จะได้เอามาเป็นแนวทางได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ